อากาศมันหนาวจริงเลยนะ
เฮ้ย มึงนี่เล่นอะไรทรงเดชของใครเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ พ่อปู่มินทา
แล้วเขามาทิ้งอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย มาไงไอ้หลา
เนี่ย เอาออกมา ใครปู่ออกมาเดี๋ยวนี้
เอาเชิญตลกทั้งสองรับรางวัลครับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเลยครับพรุ่งนี้ครับคืนพรุ่งนี้ครับ
ใคร
จงบ้ากาม
มึงเสกพ่อกูเถอะเนี่ย
นี่ เสกถ้าเป็นจริงไปแล้วกูอ่ะ เอ้ย เหนื่อย รถจอดไหนเรา
โอ้โหยังจำไม่ได้รถกูจอดไหนเนี่ย จอดข้างนอกข้างนอก
คณะกรรมการมาปิดไฟอันนี้ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
มันหมุนแล้วยังจะเสือกสวนกันอีกอะเอาเอาหัว
เอาไฟประดับเขา
สวยสวยนะสวย
เราจะพูดถึงคนเยอะนะ
เยอะมากเลย
นานๆมาเล่นทันที
อืม
ว่าดึกขนาดนี้รางรางวัลเนี่ยหลับหมดยัง
ยังยัง
ยังนะยัง
แต่นั่งสงบสงบอยู่
เขาใจเย็น
แล้วมึงว่าใครเอาไฟขึ้นไปติดบนนี้
ไฟเหรอ
เออ
กูว่าเขาน่าจะแขวนไฟตั้งแต่ต้นเล็กๆหรือเปล่า
โอ้โหความคิดมึงเนี่ยย้อนไปยี่สิบสามสิบปีเลยเนี่ย
แล้วพอโตก็ไม่ต้องปีนขึ้นไปแขวนไง
เอาเคลี้ยงแล้วก็เคลี้ยงดิก็เคลี้ยงขึ้นไป
แกเป็นใครฉันเป็นใคร
เอาเฮ้ยจำตัวเองไม่ได้ซะไงเนี่ย เจ้าไง โจ๊กเนี่ย
เป็นโจ๊ก
ครับ
ฉันเป็นเจ้า
พะยะค่ะ
ฉันเป็นโจ๊กมีดีอะไรมานั่งบนบัลลังก์เจ้าเนี่ย ฮะลงไปเลย
ทำไม โจ๊กนั่งไม่ได้
บัลลังก์ของเจ้าเขา โจ๊กไม่มีสิทธิ์นั่ง
โจ๊กไม่ดีเลย
ไม่มี
เจ้ามีดีแค่หกใบแต่โจ๊กจั่วเมื่อไหร่ถกเลยแล้วกันล่ะ
ไอ้ไพ่อีกแล้ว
เอามาไปไงวะ
ไอ้ตลกตาแดง โง่จริงเลยติดมาเป็นสิบปียี่สิบปียิบหายติดให้กาวเข้าตา
เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
ว้าย มึงเอาไปเก็บดิ ว่ายมันพวกทำบุญลงศพอะ
เวลาเรามาสุมาเดือดร้อนใจขึ้นมาแกสองคนเนี่ยไม่เคยช่วยอะไรได้เลยทำตัวให้มันมีประโยชน์บ้างได้ไหมฮะทั้งมาช่วยมาชงายเลยนะรู้ใช่ไหมว่ามีเงินเดือนหลวงเนี่ยมานั่งว่างๆแบบนี้มันหมายความว่ายังไงพอมีเรื่องอะไรก็ไม่เคยรู้หรอกให้คนนู้นต้องให้คนนั้นให้คนนี้มาบอกถึงจะรู้เรื่องว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะเคยสนใจอะไรบ้างไหมไม่ใช่ทำตัวเปลืองเงินเดือนหลวงไปวันแบบนี้ฮะ
แล้วพระองค์เดือดร้อนใจอะไรขึ้นมาแล้วพระเจ้าค่ะบอกของฉันสองคนมาบอกฉันช่วยช่วยแก้ไขถ้าเกิดของฉันช่วยแก้ไขได้ของฉันรีบช่วยให้ฉันทำต้องทีเลยพระเจ้าค่ะนี่พระองค์ท่านไม่ยอมบอกของฉันมาของฉัน
อ้าวเฮ้ยเสียงหายแล้วเฮ้ย
พูดเยอะ ยายพูดเยอะเสียงหาย
เป็นอะไรล่ะฮะเครียดอะไร
ไม่ต้องมาทำเสียงเล็กเสียงน้อยใส่กูนะ
ไม่ใช่เสียงแห้ง พอได้ช้าแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ ลองเล่ามาให้ฟังหน่อย
ถ้าเกิดว่าเล่าให้ฟังเนี่ย จะช่วยได้ใช่ไหมล่ะ
ลองเล่ามาก่อน
ช่วยได้แน่นะ
จ้ะ
ก็ วันนี้นะเรามังสุมาไปเดินเล่นในสวน
อ๋อ
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง สวยถูกใจเรามังสุมา
อันแน่
อืม
เรามังสุมาเนี่ยก็เลย เดินเข้าไปคุยด้วยไปทำความรู้จัก คุยกันไปคุยกันมา
เป็นไงมั่ง
พอผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราน่ะชื่อว่ามังสุมา
เออ
อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลย
อ้าว
ด้วยความสงสัยเรามังสุมาเนี่ยก็เลยรีบวิ่งตามไป แต่พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้ว ก็มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเราไว้ ผู้ชายแก่คนนั้น ไม่รู้ว่าไปโกรธใครมา
ทำไมล่ะ
อืม
มาถึงนี่เอาแต่ด่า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 แล้วมังสุมา
โอ้
แล้วมังสุมาทนไม่ไหวเลยตบหน้าไปสองครั้ง
สมน้ำหน้า
ไว้
ครั้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเจ็บ
อืม
กระโดดเอาไม้เนี่ยจะมาตีละมังสุมา
เลอ
แต่บังเอิญดาบในมือละมังสุมาเนี่ยไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น ตายเลยว่ามังช่วยมังชงาย
ตายเลยเหรอพระเจ้าค่ะ และผู้ชายแก่คนนั้นน่ะใครอ่ะ
ผู้ชายแก่คนนั้นก็คือ พ่อปู่มินทรา
พ่อปู่บินทาตายแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหแม่เจ้า
ตายตายตายนานยังเนี่ย
เพิ่งตาย
เพิ่งตายโอ้โหทำไมไม่ตายก่อนวันที่สิบหกวะ
ตายก่อนหวยออกก็ถูกกันบานเลยเนี่ย
สามตัวออกแล้วนะข้างบน
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดอายุพ่อปู่
โอ้เจ็ดร้อยกว่าปีอะ
เออ
ข้างล่าง
แปดห้า
แปดห้า
อายุที่ลาวัน
เดี๋ยวไอ้เวรที่เราอายุแปดสิบห้าแกว่าพ่อกูอีกเนี่ย
เออ
ไม่จำแม่นยังหวย
ฮะ
ทำไมจำแม่นยัง
กูซื้อหนึ่งเก้า
ไม่คิดจะตามเลขอื่นเลยตามแต่วันเกิดตัวเอง
อะไรเนี่ยพูดถึงอะไรเนี่ย
หวยไงอายุพ่อปู่
ยังไม่ทันไรเลยไปเรื่องหวยแล้ว ไหนบอกจะช่วยได้ไง
อ่าเราต่อเราต่อ
ก็พอพ่อปู่มินทาตายแล้ว ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็โกรธเรามังสุมาเป็นฟืนเป็นไฟเลย และสาปแช่งเรามังสุมาด้วย และแกรู้ไหมมังช่วยมังชงาย
ทำไมอ่ะ
ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะก็เป็นใคร
เขาเป็นใครไปคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือ ที่ราวันหลานสาวพ่อปู่มินทรายังไงเล่า
นั่นไงล่ะ
ที่ราวันโกรธมังสุมา บอกว่ารามังสุมาเนี่ยเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อปู่มินทราสาปแช่งรามังสุมาด้วย ที่ราวันบอกว่าจะไม่รักรามังสุมาตลอดไปรามังสุมาก็เสียใจไม่ช่วยไม่ได้
เสียใจอ่ะ โอ้ เงียบไปพะยะค่ะพระองค์ท่านไม่ต้องร้องหรอกแค่ผู้หญิง
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว อ้าว โอ้ทักมือก็ทักแล้วเนี่ยเงียบได้แล้ว
ทุกคนมันเสียใจดีกว่า
กูถึงว่าอุดปากพญานาคไม่เห็นเงียบ
ไม่เอา เฮ้ย กินลูกหนูเข้าไปร้อง
จงเจริญรุ่งเรือง สาบแช่ง
แหม ทีพ่อกูแจ้งแจ้งให้บ้ากาม มึง
ที่ราวันจะไม่รักเราตลอดไป แกฟังไว้เลยนะมังช่วยมังชงาย
พะยะค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากว่าเรามังสุมา ไม่ได้เจอหน้าที่ราวัน
อันนี้สาบซิ
เรามังสุมา จะ
ให้เพิ่มค่าตัว สาธุ
สาธุ
ของปลอมเนี่ย ไม่สำลิดผล ถ้าหากว่า เรามังสุมา
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้เจอหน้าที่ราวัน เรามังสุมาจะไม่ออกว่าขากลางเมืองตลอดไป
เอ้า
และแกสองตัวอย่ามาให้ข้าพเจ้าเห็นหน้าอีก
โอ้โห
มองอะไรกันเล่า
มีอยู่คนหนึ่งช่วยได้ ไอ้ช่อ
เอาละครับไม่ช่วยเองหงายนึกขึ้นได้ มีอยู่คนเดียว